ถือโอกาสนะครับ เดินทางมาร่วมบำเพ็ญกุศล ทักษิณานุปทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลถวายแด่ดวงวิญญาณของพระทรงฤทธิ์ อกิญจโน อายุ 44 ปี๋ พรรษา 5 ในค่ำคืนนี้เป๋นค่ำคืนสุดท้าย วาระสุดท้าย ต๋อนนี้นั้นคณะกรรมการเฒ่าแก่นะครับ ก็ได้อาราธนาสรีระร่างอันไร้ของวิญญาณของตุ๊ปี้เจ้า ขึ้นประดับประดา ณ ปราสาทแก้ววิมานคำนะครับ ตี้ปี้น้องคณะศรัทธาเฮานั้น ได้จัดสร้างถวายเพื่อบรรจุร่างอันไร้วิญญาณของตุ๊ปี้เจ้า เป๋นปราสาทล้านนาประยุกต์ ทรงปากกบาลนะครับ โดยก๋านจัดสร้างโดยศาลาหนานอัดปราสาทศิลป์นะครับ บ้านดอนลาว พร้อมกับคณะนะ